สวัสดีค่ะ มาพบกับปุณณดา อินไซปรัสนะคะ วันนี้เราก็มาพบกัน กับวิดีโอ หลังกับวิดีโอที่เราจะไปทำการเดินออกกำลังกายในวันนี้ เราก็จะเดินในหมู่บ้านเราเนี่ยแหละนะ หลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากแล้ว เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ
เดินแต่ตี 5 กดยังเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เพจปุณณดา อินไซปรัสค่ะ มาย่างเล่น มาย่างเล่นออกกำลังกายค่ะ
อ้าว เสียงในฟิล์มนะ แป๊บเดียว
มาย่างเล่นกับพวกพี่ค่ะ
เมื่อกี้นู่นมาพากันมาสอน
เดินในหมู่บ้าน
อ่อนๆ ทั้งนั้นเลย
잊었다 생각했는데
อะไร
추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. I can control.
คนสวยก็อยากออกนะเนี่ย
คนสวยอยากทำคลิป
คนสวยอยากทำคลิป ลากคนแก่อ้วนมา
วันนี้เราก็จะเดินรอบหมู่บ้าน อากาศก็จะดี อากาศดีดี สดชื่น ตอนเย็นก็จะมีคนออกมาเดินกำลังกายเยอะค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ
เดินแต่ตี 5 กดยังเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เพจปุณณดา อินไซปรัสค่ะ มาย่างเล่น มาย่างเล่นออกกำลังกายค่ะ
อ้าว เสียงในฟิล์มนะ แป๊บเดียว
มาย่างเล่นกับพวกพี่ค่ะ
เมื่อกี้นู่นมาพากันมาสอนตรงนี้
เดินในหมู่บ้าน
เดี๋ยวจะไป
อะไร
수요일 밤이
สวัสดีค่ะ
기억나 지 않게, 기억나지 않게, yeah.
คนสวยเขาอยากออกวันนี้
คนสวยอยากทำคลิป
คนสวยอยากทำคลิปลากคนแก่อ้วนๆมา
วันนี้เราก็จะเดินรอบหมู่บ้าน
기억나지 않게, 기억나지 않게.
อากาศก็จะดี
วันนั้นไม่ได้เดินเอ๊ะ สามบ้านมืดไง วันนั้นไม่ได้เดินจริงๆมันแค่สนามนะค่ะวันนั้นอ่ะมันแค่สนามไม่ได้เดิน
อากาศดีดีสดชื่น ตอนเย็นก็จะมีคนออกมาเดินกำลังกายเยอะค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ